ใช้น้ำลายทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ย มันทำให้ท้องยากจริงหรือเปล่าคะอันนี้เพื่อนบอกมาค่ะคุณหมอมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันไหมคะ
น้ำลายไม่ใช่อุปกรณ์ที่ช่วยในการหล่อลื่นที่ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะ
อืม
ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีปัญหาไม่มั่นใจเราก็เลือกใช้ตัวสารหล่อลื่นที่มันมีประสิทธิภาพดีกว่านะคะ ที่มันได้มาตรฐานแล้วมันก็ไม่ทำให้เกิดปัญหากับพวกเนื้อเยื่ออะไรต่างๆด้วย
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่ามันมีงานวิจัยออกมาบอกว่าน้ำลายจะทำให้แบบตั้งครรภ์ได้ยากขึ้นไหม
อืม
ก็ไม่มีนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามันจะได้ผลขนาดนั้นเขาคงไม่ท้องกันเต็มบ้านเต็มเมืองง่ายขนาดนี้นึกออกไหม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมอว่าโอกาสน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างยาก หรือถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ยังไม่เห็นงานวิจัยที่ออกมาบอกว่าเอ้ย การมีเพศสัมพันธ์แล้วใช้น้ำลายมันจะทำให้แบบตั้งครรภ์ยากขึ้นยังไม่เคยเห็นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าย้อนกลับไปก็คือถ้าเราอยากจะตั้งครรภ์ทำยังไงถึงจะตั้งครรภ์เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า น่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ตรงกว่าสมมติว่าถ้าเราอยากจะท้องทำยังไงถึงจะท้องเนี่ย
อืม
ก็อันดับแรกเลย เราจะถือว่ามีปัญหาเนอะพี่ต่างก็ต่อเมื่อเป็นวัยที่เราแบบมีเพศสัมพันธ์กับแฟนโดยที่ไม่คุมกำเนิดเลยอะอยู่ด้วยกันปีนึงไม่ใช่มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอด้วยอาทิตย์นึงก็ประมาณ3ครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
แล้วยังไม่มีลูกสักทีนึงอันนี้ก็คืออาจจะต้องใช้ตัวช่วยแล้วเพราะไม่รู้ว่าปัญหาที่ตั้งครรภ์ไม่ได้เนี่ยมาจากฝ่ายไหน
ค่ะ
จริงๆอย่าไปเรียกว่าเป็นปัญหาเลยนะพี่ต่างเอาเป็นว่าปัจจัยที่ทำให้มีบุตรยากไม่แน่ใจว่ามาจากฝ่ายไหนบางทีก็อาจจะมาจากฝ่ายหญิง
อา ค่ะ
เช่นผนังมดลูกเขา บางเกินไปไข่มันไม่ได้ตกตามเวลาหรือว่าอาจจะเคยเป็นช็อกโกแลตซิสอะไรมาก่อนมีพังผืดทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ยากอะไรพวกนี้
อืม
ก็พวกนี้ยังไงก็ต้องไปตรวจกับคุณหมอภายในจะได้รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรคุณหมอจะได้แก้ไขให้ได้หรือบางทีปัจจัยก็มาจากฝั่งผู้ชายเช่นตัวอสุจิเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงปริมาณอสุจิอาจจะน้อยเกินไปหรือว่าพอไปคุยกันเสร็จปุ๊บอาจจะไม่ใช่ปัญหาจากทั้งคู่แต่อาจจะมาจากไอ้ช่วงที่มีเพศสัมพันธ์กันมีบ่อยไม่พอหรือว่ามีแล้วอ่ะคุณภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็พวกเนี้ยก็สุดท้ายแล้วคือถ้าอยู่ด้วยกันมาปีนึงแล้วตั้งใจอยากจะมีลูกไม่มีสักทีก็จุ่มมือ
อืม ค่ะ อา
ไปหาคุณหมอทั้งคู่เลยเราจะเดินไปหาคนเดียวไม่ได้เนอะเพราะว่าปัจจัยเนี้ยมันเกิดได้จากทั้งสองทางเหมือนตอนจะมีลูกเราไม่สามารถนั่งเทียนแล้วก็ท้องได้ขึ้นมาเองนึกออกไหม
อื มๆๆค่ะ <chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาอยากจะท้องก็ต้องจูงมือไป 2คนเหมือนกันนะคะจะได้ให้คุณหมอเนี่ยจะได้ช่วยหาสาเหตุแล้วก็ช่วยวางแผนหาแนวทางว่าทำยังไงเราถึงจะตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพได้เนาะ
<chuckles> ค่ะ
รักคืออะไร